สำหรับรายการแรกในวันนี้ครับ อัปปาก้าครับหมายเลขโค้ด10ครับแล้วมาโอ้โห พื้นชมพูหางไก่น้ำเงินไก่ท้องเขียวคอเหลืองโชคดีพันล้านครับมาเป็นโอ้ยหน้ากากเงิน650 บาทครับโอ้ยหมายเลขโค้ด70หลังลงยาดำรายการนี้ครับโอ้ยหน้ากากเงินครับของพี่ก๊อฟครับลงยาดำครับแดงดำครับงานนี้ดุครับแล้วมาโอ้โหออกเหรียญชมพูอีกฮะ หมายเลขโค้ด12เลขวันเกิดหลวงพ่อฮะแล้วมาเป็นนวะหน้ากากเงินฮัลโหล หมายเลขโค้ด50ครับ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ยแล้วมารายการนี้ครับของพ่อฮะมาเป็นอัปปาก้าลงยาม่วงแดงครับหมายเลขโค้ด2หมายเลขโค้ด2ตัวเดียวครับ แล้วมารายการนี้ครับอัปปาก้าลงยาขาวครับ หมายเลขโค้ด1ตัวเดียวโอ้ยแม่ทัพมาแล้ววันนี้รายการนี้เป็น อัปปาก้าดำแดงครับหมายเลขโค้ด8ตัวเดียวครับเลขสวยๆออกเยอะมากนะครับโอ้โห อัปปาก้าลงยาดำแดงครับหมายเลขโค้ด8ตัวเดียวครับ มาดูรายการนี้ครับ แล้วมาดูเลขโค้ดกันครับหมายเลขโค้ด4ตัวเดียวครับ อัปปาก้าลงยาขาวครับมาเป็นลายโอ้ยลงยาฟ้าเลขโค้ด10หมายเลขโค้ด10ตัวเดียวครับ อุดมสมบูรณ์ฮะหมายเลขโค้ด10ครับต่อโค้ดกรรมการครับ แล้ว โอ้ยลงยาแดงครับผมหลังแดงอีกหนึ่งเลข7เลข7ก็มาครับวันนี้ฮะแล้วมารายการนี้ครับลงยาม่วงแดงหมายเลขโค้ด11ฮะเนื้ออัปปาก้าลงยาม่วงแดงครับลงยาไก่ลงยาจีวรหมายเลขโค้ด11ครับโอ้โห นวะหมายเลขโค้ด77โอ้ยหน้ากากเงิน
นำที่500ค่ะ
หมายเลขโค้ด77ครับ แล้วมารายการนี้เป็นอุ้ยปากกาชมพูดำฮะหมายเลขโค้ด9ตัวเดียวครับ มาเป็นโอ้ย หมายเลขโค้ด22ครับ แล้วมารายการนี้ครับเป็นอัปปาก้าครับเลขโค้ด9แล้วมารายการนี้ครับเป็นอัปปาก้าฟ้าดำครับหมายเลขโค้ด22ครับ แล้วมารายการนี้เป็นอัปปาก้าฟ้าดำครับหมายเลขโค้ด5ตัวเดียว อัปปาก้าลงยาฟ้าดำครับหมายเลขโค้ด5ตัวเดียวครับ